มาดูฝีมืออาจารย์เปิ้ลครับ ดึง slope ครับผม นี่ฮะ รถจอดไม่ได้เลยครับอยากดึง slope ครับ ลองของครับผม ของเขาจะเสียหรือเปล่าก็ไม่รู้ครับนี่ฮะ โอ้ขับยังกะ เด็กน้อยหัดขับรถครับ นี่ฮะ ทีมงานพวกเราครับ ทีมงานเสี่ยสุรัตน์รถขุดบุรีรัมย์ครับ ทำอะไรเนาะนี่ ทำสุ่ม5สุ่ม6แล้วครับเนี่ยอยู่ที่กระสังก็อาจารย์ปลั๊กครับ มั่วอีกคันหนึ่งนะครับอยู่นี่ก็เอาไปแล้วอาจารย์เปิ้ลครับ รถใหม่ทำเหมือนคนแก่ขับครับ นี่ฮะ ดีกว่าอยู่เฉยๆว่างั้น แต่ตักสองตักยังดีครับ ฝึกฝนกันไปครับต่อไปจะเป็นเถ้าแก่รถขุดก็ต้องขับเป็นครับเนาะ ไม่เหมือนผมครับขับไม่เป็นเนาะ ต้องอาจารย์เปิ้ลครับนี่นิ่มซะด้วยครับ โชว์สเต็ปความนิ่มนวลครับ จกเข้าไปครับ ทำอะไรของเขาครับเสียสูตรแล้วครับเสียของผมหรือเปล่าครับเนี่ย ทำเข้าไปเอาเข้าไป ลงไปจกใหม่ครับ ไม่เป็นไรครับรถเราใหญ่รถเรายาว เผื่อเหลือเผื่อขาดไปเลยครับผม ไม่ต้องห่วงครับจกเยอะๆเลยก็ได้เนาะ ถือว่าเป็นการหัดไปในตัว ขุดดินขึ้นน้ำสบายครับอย่างนี้ถือว่ามีฝีมือแล้วมีประสบการณ์แล้ว บ่อต่อไปเนี่ยให้ขับเองนะครับ จะได้รู้ครับจะได้เก่ง บ่อต่อไปนี่ต้องบรรเลงเองเลยครับ ขับเองเลยจะได้เก่งครับ นี่ฮะ ธรรมดาซะที่ไหนครับ เรามีงานแก้ครับเมื่อกี้เจ้านายโทรมาบอกว่า ต้องแก้ไขอีกเล็กน้อย เดี๋ยวให้อาจารย์แบงค์ครับไปบรรเลงครับแก้ไข ลงไปเคลียร์ต้องไปเคลียร์ด้านล่างครับนี่ฮะ ตรงนิดนึงครับตรงนี้ครับจะไปดึงตรงนี้ฮะที่เป็นโนนนิดหน่อยครับออกครับ ว่ามีปัญหาเล็กน้อยครับไม่ถึงขนาดไม่ถึงระดับครับ แต่วันนี้อาจารย์เปิ้ลทำงานรอไปก่อน นี่ อ้าวก็ให้ขุดขึ้นครับไม่ได้ขุดเอาไปถมคืนนะ ชี้ไม้ชี้มือเดี๋ยวเขาโกรธครับ วันนี้อาจารย์แบงค์จะเอาให้จบงานครับมีภารกิจที่จะไปหว่านข้าวครับ บอกคนยายโทรตามแล้วจะไปหว่านข้าวแล้วครับเนาะ ภารกิจของอาจารย์แบงค์ก็ มาช่วยกันครับทีมงานพวกเรา ขาดเหลือก็มาช่วยกันไม่มีปัญหาครับ น้องจะไปทำธุระก่อน ไปช่วยกันทำงานครับเนาะ เอางงเอางงกลัวต้องเปิดประตูมาดูแน่นอนเลยเอางงเอางงเอาเอาทำอะไรครับเนี่ย โอ้ ทำอะไรของเขาครับเนี่ย ทำเหมือนมืององอไงครับอ้าวพังแนวเขาทิ้งนะครับ อาจารย์เปิ้ลครับเล่นแนวเขาละ ครับวันนี้ให้มาดูทีมงานของเราครับ อาจารย์เปิ้ลครับ กับฝีมือการขุดแต่ง slope ครับว้าวว้าวพังหมดครับพังคันหมดครับ เอาเข้าไปครับ ยิ่งทำยิ่งเละหรือเปล่าครับนี่ แต่งให้สวยหรือแต่งให้เละครับเอาครับมือไม่นิ่งครับเนาะ นี่ เห็นเขามาครับเห็นเขาทำเห็นทำเหมือนเขาครับว่าไง เอาแล้วกู มันจะเละไหมครับเนี่ย มันจะเกิดปัญหาหรือเปล่าครับเนี่ย นี่ครับ ต้องมีประสบการณ์มีประสบการณ์จริงๆครับทำงานถึงจะทำจบครับเพราะว่าเป็นงานต้องใช้ฝีมือครับผมเนาะ มางานที่ต้องใช้ ทักษะด้วยครับ งานพวกเราก็ มันจะจบได้มันก็ต้องมีทักษะมี ประสบการณ์ในการทำงานครับ คลิปนี้ให้ดูอาจารย์เปิ้ลครับ นี่ฮะอยู่ตรงนี้ครับหมดน้ำมันฟรีครับ หมดน้ำมันฟรีครับผม ไม่ใช่ว่าจะดีนะครับเนี่ยเปลืองน้ำมันเฉยๆนะครับน้ำมันแพงนะครับ น้ำมัน40 บาทแล้วครับ มาเกาเล่นนี่ครับผมเนาะ40 บาทจะมาเกาเล่นเนี่ยไม่ไหวครับผม ไม่ว่ากันครับถ้านับเป็นใส่ดำนี่ได้ประมาณ3 ดำแล้วครับ ที่เอาขึ้นไปครับ แต่เป็นอะไรที่อันตรายมากครับอย่าไปอยู่ใกล้นะครับผม เป็นเรื่องที่อันตรายมากครับ เดี๋ยวให้อาจารย์แบงค์ครับกินข้าวเสร็จก็จะมาเก็บงานครับเนาะอาจารย์แบงค์จะเก็บงานให้เรา ตรงนี้ฮะ เก็บงาน ดูเขาทำครับ ลงไปเก็บงานด้านล่างเล็กน้อยครับน่าจะจบครับเนาะ ก็ต้องเปิดทางลงครับถึงจะช้าหน่อยก็ต้องสู้ครับเพราะว่า หน้างานของเรารับมาแล้ว ต้องเอาให้ดีเอาให้ได้เอาให้จบเอาให้เคลียร์ครับไปนะครับพี่ไปนะครับ โอ้โหครับโอ้โหครับไปนะครับเนี่ย ฟาดรถเจ้าของครับไม่มั่นใจนะครับเนี่ยฮะ ว่าจะทำอะไรครับ สายไฮดรอลิกแตกด้วย อันตรายครับอันตรายครับ อ้าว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  ฟาดรถตัวเองครับ เนี่ยรอยบุบรอยเบี้ยวเนี่ยเขาเป็นคนบรรเลงครับเขาเป็นคนจัดการครับ ทำอะไรของเขาครับเนี่ย ไม่เข้าใจเหมือนกันครับ เคลียร์ริ่งว่างั้นครับ วันนี้ต้องจบต้องย้ายครับวันนี้นะเราจะได้ทำการย้ายวันนี้นะครับ ทีมงานพวกเรา พอครับหายใจไม่ทันนะครับเหนื่อยครับเหนื่อยด้วยครับพอพอพอ จะขับเลยหัวใจ
ผมไม่ไงครับ
คนเยอะๆจะวาย โอ้ครับเพราะว่าน่าจะเปลืองน้ำมัน มันไม่คุ้มครับ มันไม่คุ้มครับ นั่นแหละมันไม่คุ้ม พอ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  ที่เข้าไปขับไม่ว่าอะไรครับเพราะว่าร้อนครับ อยู่ด้านในแอร์เย็นสบายมากครับออกมาด้านนอกนี่คือ ร้อนระอุครับนะ เดี๋ยวให้น้องกินข้าวเสร็จเราก็จะรีบบรรเลงครับลงไปเคลียร์ริ่งด้านบนด้านในนิดหน่อยครับ ไปเก็บงานครับจะได้จบครับ งานเราจะได้จบสักที เนี่ยขับไม่เป็นก็เปลืองน้ำมันโดยใช่เหตุครับเปลืองเชื้อเพลิงเชื้อเพลิงยิ่งแพงด้วยครับเนาะ น่าจะลงแล้วครับผมนี่ น้องมาแล้ว เกิดปัญหาแล้วแบงค์เกิดปัญหาแล้ว ต้องลงไปเคลียร์แล้วนิดนึง นายโทรมาแล้ว
เซ็งว่ะ
จบก็จะไม่จบ อาจารย์เปิ้ลครับดูสารรูปครับดูไม่ได้เลยครับนี่ หนุ่มโสดพ่อไม้ครับพ่อห้างใจเด็ดพ่อห้างมือหนึ่งเหม็นเขียวพ่อห้างดิ <laughs> อ่ะก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับเดี๋ยวจะคุยกับน้องกันครับคลิปนี้เอาตรงนี้แหละจะได้จบงานครับอีกสักชั่วโมงนึงจะจบครับ รถมาแล้วรถเทรลเลอร์จะมาแล้วบอกว่ามาแล้วใกล้จะถึงแล้ว สวัสดีครับ